ว่าไง อาการทรุดลงเลยใช่ไหม ก็ฉันบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งออกไปไหน แล้วเนี่ยอาการยังไม่ดีขึ้นเลย ออกไปเที่ยวตลอดซะแล้ว
คุณเป็นห่วงผมเหรอ
จะบ้าเหรอ ใครเป็นห่วงคุณ ฉันก็แค่
คุณ ผมเห็นผีอ่ะ ผมไปงานสวดพ่วงกลับมา แต่พอตอนขากลับผมเห็น
เขาว่าผีตายโหงอ่ะ ดูซะด้วยสิ
ผมไม่คิดว่าผีจะมีจริงในโลกอ่ะ
อืม ทำไมคุณถึงไม่ถามหมอดาวดูล่ะ
น้องดาวน่ะเหรอ
แค่นี้นะ
เดี๋ยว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  ไอ้เตก็เห็นนะ
ถ้าอย่างนั้นก็เป็นเรื่องจริงอะสิ แต่ไอเตเนี่ยนะ มันเรียกว่าถูกชะตากับผี เอ้ยไม่ใช่สิ ผีเนี่ยถูกชะตากับมัน มันตะบี้ตะบันเห็นอยู่คนเดียว
ไอ้เตมเห็นก่อนผมอีกคุณ แต่ผมบอกมันว่าผีไม่มีจริงในโลกอะ
ฉันก็ไม่เคยเจอผีซะด้วย มีแต่คนบอก
แล้ว แล้วคุณเชื่อไหม
ฉันจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ย มันก็เรื่องของฉัน ทางที่ดีนะ คุณควรจะโทรไปหาผู้ที่มีประสบการณ์ตรงดีกว่า คู่จิ้นของคุณไง
คู่จิ้นของผมเหรอ
ไอ้เตไง คู่จิ้นสิ้นสวาท
คุณ คู่จิ้นสิ้นสวัสดิ์ ว่าบอไปกันใหญ่แล้ว
จัดการให้เรียบร้อยด้วยนะ หมอจะเข้าไปที่คลินิกมะรืนนี้ จ้ะ ฮัลโหล
ผม ผมเจอผีอีกแล้วคุณ
ผีที่ไหน
ที่วัด ผีผู้กำกับเสนา
จริงเหรอ
จริง แต่พอผมเดินไปใกล้ๆไปหาเขา อยู่ดีๆก็หายไปไหนไม่รู้
เขาก็คงตามไปหลอกหลอนคุณนั่นแหละมั้ง เพราะคุณทำแทรกกับเขาไว้เยอะไม่ใช่เหรอ
รู้ได้ไง
เอ้าก็ คุณเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าคุณเกลียดเขาขนาดไหน
ก็ใช่แต่ แต่ผมขออโหสิเขาไปแล้ว แล้ว ผมก็สารภาพแล้วด้วยว่าผมผิด ที่ไม่รู้จักไตร่ตรองคิดดีๆก่อนจะตัดสินอะไร
อืม ก็ดีแล้วนี่
ดียังไงเนี่ย เขามาปรากฏตัวให้ผมเห็นนะ
ฉันก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
ก็จริงเนาะ คงไม่มีใครช่วยผมได้หรอก ขอโทษแล้วกันที่โทรมารบกวน